ทุกคนคะวันนี้กล้วยจะมาโชว์ของขวัญปีใหม่ที่แม่ย่าให้กล้วยมานะคะ ทุกคนดูสิคะ แกให้เป็นกล่องมาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนทายดูซิว่าแกจะให้อะไรมานะ โอ้โห กล่องเลิศมากเลย มา เดี๋ยวเปิดให้ดู กล้วยว่าแกจะต้องให้อะไรที่มันใช้ไม่ได้จริงกับกล้วยอีกแน่ๆเลย เอา เดี๋ยว อ๋อ
Evet kardeşim.
โอ้ความจริงมันต้องเป็นอย่างนี้ ความจริงมันเป็นมันเป็นอย่างนี้ แต่นี้มันถือได้ นี่ เป็นของขวัญยี่ห้อนี้นะคะ เอ ซี เอ็ม อี เนี่ย แปลว่าอะไรอะไร อักเม เป็นของผลิตภัณฑ์ของบริษัทอักเมนะคะ มาเปิดปึ๊บ นั่น เขาคือเครื่องนอนนะคะทุกคน เครื่องนอน วีมาแล้ว สวยหรู ใช้ไม่ได้จริง อันนี้เป็นปลอกหมอน ปลอกหมอนเบอร์เริ่มเลย จะไปซื้อหมอนมาจากไหน มันใหญ่เกินไปไหมอ่ะ มันใหญ่เกินไซส์ปะ แต่ลายสวยนะทุกคน ไม่กล้าใช้ ต้องมีเป็นลูกไม้แบบเนี้ย เป็นลูกไม้แบบนี้อีกแล้วเนี่ย ปลอกหมอนนะคะ หนึ่ง อ่ะ สอง ปลอกหมอน สองอัน ค่ะ แน่นอนว่า อีกอย่างหนึ่ง ผ้าห่มแน่ ผ้าห่ม ปลอกหมอนกับผ้าห่มนะ โอ้แฮมบอยอ่ะรีบช่วยพี่กล้วยจับหน่อยนะ โชว์ โชว์ โชว์ให้ เอฟ ซี ดู ประมาณนี้ทุกคน โอ้โห โอ้ใหญ่มาก กางออก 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 เป็นผ้าห่มนะคะ ใช้ไม่ได้จริง ไม่กล้าใช้มันสวย ฮอตไหมอาริฟอุ่นไหมเวลาเวนวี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 เนี่ย
Think
อุ่นไหมอ่ะ เดี๋ยว
Maybe show for show.
yes yes อ่ะ ทำให้ดู สลีปสลีปให้ดู อาริฟบอกว่ามันน่าจะเป็นแค่แบบผ้าคลุมโชว์เฉยๆทุกคน แต่ว่ามันก็ใช้งานได้อยู่นะคะ อันเนี้ยด้านหลัง ก็คือมันก็เป็นผ้านวม ผ้านวมบางๆแหละ บางๆ ก็คือห่มได้จริงแหละ แต่ว่ามันจะหนหวยตรงไอ้เนี่ย ตรงลูกไม้เนี่ย แต่ว่ามันก็ใช้ได้ถ้าจะใช้จริงๆ แต่ว่าก็เอาไว้โชว์ ไม่ยากไม่ชอบให้ของขวัญแบบเนี้ยทุกคน ใช้จริงไม่ได้ เฮ้ย แบบชอบสวยๆ แต่ว่ายังไงก็ต้องขอบคุณแม่ย่ามากๆเลยนะคะ ขอบคุณแม่ย่า ภาษาตุรกีเรียกว่า Teşekkür ederim anne <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคนต้องขอบคุณแม่ย่าเหมือนกัน ที่แกให้ของขวัญวันปีใหม่มานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กุ้ยกับอาริฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปนอนกันก่อนแล้วไปอาริฟไปนอนไปนอน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย mini heart sleep